สมชีวิตา ให้เลี้ยงชีพพอประมาณ อย่าสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวการเก็บทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญให้รู้เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่ควรจ่ายนะ เราฟังดิ มีจุดไหนที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนมีความลืมตัวไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าประหยัดมัธยัสถ์จึงเป็นหลักประกันแห่งการครองชีพของบุคคลทั่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติ คือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัด มีความมัธยัสถ์ให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดาสมบัติเงินทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นค่าศึกแก่ตนเพราะความลืมตัวนั้นเลย นี่เทศสอนฆราวาสท่านสอนอย่างนี้ กัลยาณมิตรตาให้ให้คบเพื่อนเฉพาะเพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวังพวกปาของมิตรจะเป็นเหตุให้เสียได้นะเพราะคนเราเมื่อคบกันไปนานย่อมกลมกลืนเป็นไปในรอยเดียวกันได้เช่นทั้งคนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือคบคนชั่วก็เป็นคนชั่วไปได้คบคนดีก็เป็นคนดีไปได้
อยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ไม่ได้ไว้หน้าใครทั้งนั้นถึงกาลและต้องพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าสัพเพสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ยเวลาหนตุจงอย่าได้พยาบาทฆ่าเวรแก่กันและกันบยาประชาหนตุอย่าให้เบียดเบียนกันหินคาหนตุ สุขียตานังปริหารันตุจงนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่ ท่านสอนให้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนั่นให้เห็นอกเห็นใจกันให้มีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกัน งามความดีเป็นสมบัติของเราร่างกายนี่จะเป็นสมบัติของพญามัจจุราชคือความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปจะไปเสียดายจะไปหึงหวงหึงหวงก็เป็นความลำบากลำบนตนหมดเปล่าปล่อยตามความเป็นจริงนั้นเป็นความสะดวกสบายสมกับผู้เรียนธรรมให้รู้ตามเป็นจริงปล่อยลงตามสภาพของโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ในตัวของเรานี้มันเป็นโลกของอนิจจังทุกขังอนัตตาปล่อยลงตามสภาพของเขา ด้วยสติปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะได้ปล่อยวางไม่ต้องยุ่งต้องเหยิงกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาจิตที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่หนักจิตจะมีความเบาสว่างกระจ่างแจ้งสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก็เป็นวิมุตติคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละท่านเรียกว่านิพพาน
วัฏวนนี้เราเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วแม้เราจะจำไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบัน อัตภาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่าเบื้องหลังเคยมี ที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้ แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้มีแล้ววันนี้ทำไมจะมีไม่ได้ แล้ววันพรุ่งนี้เดือนนี้ปีหน้าทำไมจะมีไม่ได้เพราะมันสืบเนื่องไปจากอันเดียวกันนี้นี่เฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์มีสิทธิมีอำนาจยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเราพอมีความสุขความสบาย ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอนิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็นภพเป็นชาติอะไรมาก็ได้ มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่ในอัตภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนตั้งถึงวันนี้มันคงเส้นคงวาเมื่อไหร่ ทั้งขานร่างกายกำลังวังชาสติปัญญาอะไรมันก็ทรุดโทรมมันเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆออกที่นี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดของมันก็ลงธาตุเดิม กิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุไรตามทั้งไปทั้งข้างหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไรแล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุไรค้นย้อนหลังกลับมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่ไม่เพ่งเล็งของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธ ไม่มีอันใดที่จะรุนแรงไม่มีอันใดที่จะให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นภายเราทำลายเราก่อนแล้วถึงไปทำลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้วเรื่องที่ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็ระงับดับลงเพราะเราย้อนเข้ามาหาต้นตอของมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ทำลายได้นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงชำระอย่างนี้
ไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกันเพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลสมีอยู่มากน้อยก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างปัญหาขึ้นมาก็ต้องทำให้เกิดความทุกข์ความลำบากแก่ตนในภพชาตินั้นๆอยู่โดยดีถึงจะไม่มีมากคำว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการเมื่อผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวกภายในจิตใจเช่นเดียวกันที่เราเป็นชาติที่เหมาะสมและอยู่ในวาระอยู่ในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วยสกลกายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาก็ดีจิตใจก็ไม่เป็นไม่บาดเสียจริตได้มาประพฤติพรหมจรรย์การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลธรรมนี้จึงชื่อว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลำดับอะไรก็ตามเมื่อรับการบำรุงย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ต้นไม้ก็ยังต้องเติบโตถ้าขาดการบำรุงเสียมันก็มีทางเสื่อมได้เหมือนกัน โชติโชติปรายโนทั้งสว่างมาทั้งสว่างไปนี่หมายถึงความสว่างเมื่อกุศลด้วยการประพฤติตัวคำว่ามืดมามืดไปนั่นก็มาเกิดก็สักแต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ร่างเป็นมนุษย์จิตใจที่จะใฝ่ต่อบุญต่อกุศลเชื่อต่อบาปต่อบุญนั้นไม่มีเลยเรียกว่ามืดมาก็มืดมาอย่างนั้นดูก็มืดอยู่ไปก็มืดไป
หาสิ่งที่จะสมหวังไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งทั้งที่ก็หวังอยู่ภายในจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความหวังนั้นไม่มีเพราะมืดมามืดไปผู้มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทำความชั่วเสียหายไม่ดีไม่งามมาแต่ก่อนแล้วพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัวประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไปผู้สว่างมาแล้วสว่างไปเวลามาเกิดตั้งแต่เริ่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็พยายามทำแต่ความดีเรื่อยมาจนกระทั่งอวสานแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นมืดมาเออสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่
ดอกไม้ไม่สวยงามแต่มีกลิ่นหอมคนก็ชอบ ดอกไม้ที่สวยงามแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นก็ไม่ค่อยชอบกัน ยิ่งดอกไม้มีความสวยงามด้วยมีกลิ่นหอมด้วยคนก็ชอบยิ่งไม่สวยงามยิ่งกลิ่นก็เหม็นด้วยแล้วไม่มีใครมองเลยนะคำว่าดอกไม้ก็หมายถึงตัวของเราเองมีรูปร่างสดสวยงดงามแต่ความประพฤติกิริยามารยาทไม่ดีมันก็ขาดความนิยมมีหนำซ้ำก็ทำให้คนอื่นเกลียดไม่อยากคบค้าสมาคมไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายก็ตามเพราะความไม่ดีมันแฝงอยู่ภายในนั้นถ้ารูปร่างก็สวยงามด้วยความประพฤติมารยาทหน้าที่การงานก็ทำไปด้วยเหตุโดยผลคือมีธรรมเป็นเครื่องสนับสนุนหรือบำรุงปกครองรักษาไปด้วยก็เป็นผู้มีความสง่าราศีไปที่ไหนใครก็อยากคบค้าสมาคมไม่มีใครรังเกียจ คนมืดบอดภายในจิตใจกับคนมีความสว่างไสวภายในจิตใจนั้นมันต่างกันเช่นเดียวคนตาบอดด้วยตาเนื้อกับคนตาดีเดินไปด้วยกันมันก็ผิดกันคนตาดีเดินไปถูกช่องถูกทางคนตาบอดโดนชนนั้นชนนี้ล้มลุกคลุกคลานไปเพราะตาไม่เห็นก้าวไปก็โดนนั้นโดนนี้นี่จิตใจที่เป็นไปด้วยความมืดบอดคิดอะไรก็โดนนั้นโดนนี้ไปเรื่อยๆส่วนมากโดนแต่บาปโดนแต่อกุศลโดนแต่ความทุกข์ความทรมานจิตใจตนเองคิดมากน้อยเพียงไรเป็นไฟเผาตัวเองไปทั้งนั้นเพราะไม่ฉลาดในความคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงต้องสอนให้รู้วิธีคิดและรู้จักวิธีปฏิบัติรักษาความคิดของตนเลือกเฟ้นความคิดอันใดที่ผิดที่ถูกให้พิจารณาเลือกเฟ้นด้วยดีแล้วปฏิบัติตามในแง่ที่ถูกนี่ นี่แหละคนรู้คนฉลาดกับคนมืดบอดคนโง่นั้นผิดกันถึงจะมีใจเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันในเชิงแห่งความฉลาดและความโง่มันผิดกันเช่นนี้